โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ก่อนส่งนะครับ กับตัวนี้ที่ลงขายไว้เนาะ Minolta Hi Matic สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้นะ รหัส สองหกสามศูนย์ศูนย์หก ฟังอีกครั้งนะครับ สองหกสามศูนย์ศูนย์หก อ่ะ เอาไปซื้อกัน โอเค ตัวกล้องเรามาดูกัน ชิ้นเลนส์ด้านหน้าจัดการล้างไปทั้งหมดแล้วนะครับ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะ อืม ช่องมองใสนะครับ ตรงนี้มันเป็นฝุ่นเกาะข้างหน้าเนาะ อ่า ด้านข้างฝั่งนี้ ด้านหลัง ด้านบน ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่าง ตรงนี้เป็นที่ใส่ถ่านนะ ถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นปุ่มกอฟิล์ม อืม ส่วนตรงนี้เป็นแหวนโฟกัส อ่ะ โอเค มาดูภายในห้องฟิล์มกัน วิธีเปิดดึงขึ้นแบบนี้ ภายในเนาะ อืม ชิ้นเลนส์ล้างไปแล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้บุกันแสง ด้านล่างด้านบน แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ อืม นี่วิธีปิดเราก็บีบลงให้ตัวเนี้ยมันสไลด์ลงมานะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีใช้งานกัน ก่อนใช้งานเจ้ารุ่นนี้ต้องใช้ถ่านเป็น แอล อาร์ สี่สิบสี่ หนึ่งก้อน ด้านนี้เขาเรียกด้านบวกนะ ที่มีตัวหนังสือ ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านลบ เอาด้านลบใส่เข้าไป แล้วให้ด้านบวกหงายขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ฝาปิดแบบนี้ พี่หนึ่งลองฟอยล์ไว้นะ เพราะว่าถ่านมันจะได้แน่นๆนะครับ อ่ะ ปิดมันลงไป ทีนี้วิธีขันปิด พี่หนึ่งจะใช้ตัวตะไบนี้นะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีให้ใช้เหรียญบาทก็ได้นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปแค่นี้อยู่แล้ว อืม วิธีเช็คว่าถ่านใช้งานได้หรือใช้ไม่ได้ให้ปรับไปที่ออโต้ก็ได้นะ นี่ เอ เอ ก็คือออโต้นะครับ แล้วในช่องมองเห็นไหมเอ่ย ตัวเข็มวัดแสงเห็นไหมมันจะมีขีดๆอยู่ ถ้าพี่หนึ่งเอามือปิด เห็นไหมเอ่ย ตัวเข็มก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้ อ่า แสดงว่ากล้องไฟเข้าพร้อมใช้งานหรือจะ test ด้วยการขึ้นฟิล์ม แล้วกดถ่ายก็ได้ แตะลงไปครึ่งนึงเห็นไหมเอ่ย ใบเบสก็จะเปิดกว้างแคบไม่เท่ากันตามสภาวะของแสงนะครับอ่ะถ้าพี่เหน่งปิดวัดแสง ใบเบสก็จะเปิดกว้างสุดดูดีๆนะ เห็นไหมอ่าโอเค ทีนี้ตัวกล้องพร้อมใช้งาน เดี๋ยวจะมาอธิบายในส่วนของด้านหน้ากัน วงแหวนด้านหน้าตัว A สองตัวก็คือ auto ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเป็นระบบแฟลชเราก็หมุนมาที่แฟลชน่าจะอยู่ที่ เอฟ สิบเอ็ด นะ เพราะว่าในช่องมองจะมีเข็มบอกอยู่นะครับอืมต่อมาตั้งแต่ ห้าร้อย ถึงตัว B ก็คือ Speed Shutter เราก็ปรับเองแบบ manual ในโหมดถ้าเป็นกล้องสมัยนี้ก็จะเป็นอยู่ในโหมด P หรือว่าอะไรสักอย่างนะ เป็นแบบเราปรับ speed เองแล้วกล้องปรับรูรับแสงให้อ่าประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของวงแหวนด้านหน้านะอ่ะอยู่ที่ auto ไว้ก่อน ต่อมาด้านล่างตัวนี้เป็นปรับ ไอ เอส โอ เนาะ ไอ เอส โอ ตัวนี้สุดที่ ห้าร้อย นะครับ สมมุติเราใส่ฟิล์ม สองร้อย เราก็เลื่อน อยู่ที่ สองร้อย ถ้าใส่ สี่ร้อย ล่ะ เราก็ดันมา อยู่ช่วงนี้ก่อน ห้าร้อย เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่หนึ่งจะตั้งไว้ที่ สองร้อย นะครับอืมมันก็จะเป็นล็อกของมันนะ ต่อมาตรงนี้ตัว V แล้วก็จะมีก้านเล็กๆเนี่ย ตัวนี้เป็นตัว Self Timer เนาะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีใช้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาด้านนี้เป็น จี เอ็น ใช้กับ Flash เป็นระยะบอกนะครับ เป็นเมตร ข้างล่างเป็นฟุต ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาแหวนด้านในสุด เราจะวัดเป็นเมตรเอานะครับ แหวนโฟกัส ตั้งแต่ Infinity เห็นไหมเอ่ย อ่า แล้วก็ ศูนย์จุดเก้า เมตร หนึ่ง เมตร วิธีโฟกัส ข้างในช่องมองก็จะเห็นจุดเหลืองๆไหมอ่า ในจุดเหลืองๆเวลาเรามองเนี่ย สมมุติว่า เราจะถ่ายฐานก้อนนี้ เรามองในช่องมอง เราอาจจะเห็นเงาของฐานอยู่ในส่วนนี้ เราก็หมุนแหวนโฟกัส ให้มันเคลื่อนที่มาทับกันแบบนี้ นั่นก็คือโฟกัสเข้านะครับ แบบนี้นะ เนี่ย เราจะถ่ายฐานก้อนนี้ใช่ไหม เวลาเรามองในช่องมองเราอาจจะเห็นฐานมันเป็นสองก้อนหรือว่ามันซ้อนกันแค่นี้ เราก็หมุนให้มันทับกันนะครับ แค่นี้เองในการโฟกัสแบบ Range Finder เนาะอืม ต่อมา ด้านหน้าบอกไปหมดแล้วนะครับ การขึ้นฟิล์ม ปุ่มชัตเตอร์ ตัวนี้เป็นตัวกรอฟิล์ม อ่ะ วิธีใช้งาน เปิดฝา เดี๋ยวพี่เหน่งจะสอนใส่ฟิล์มเลยนะ สมมติเรามีฟิล์มอยู่หนึ่งม้วน ใส่ฟิล์มเข้าไป ดึงหางฟิล์ม ใส่เข้าช่อง ส่วนไหนก็ได้นะ ถ้าเราไม่ถนัดเราขึ้นชัตเตอร์มานิดนึง แบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ใส่เข้าไป อ่ะ ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ เราขึ้นฟิล์ม เห็นไหม ตัวฟิล์มก็จะเดินตาม กดถ่าย ขึ้นฟิล์มอีกทีนึง กดถ่าย เราขึ้นฟิล์มสองครั้งแล้วนะ กดถ่ายไปแล้ว เราก็มาเช็คดูรูหนามเตยนะครับ ว่ามันตรงกับตัวเฟืองทั้งข้างบนข้างล่างหรือเปล่า ถ้ามันตรงกันแล้วเรามั่นใจแล้ว เราค่อยปิดฝา แต่ถ้าเรายังไม่มั่นใจ เราขึ้นฟิล์มอีกทีนึง แล้วกดถ่าย ลองเช็คดูนะครับ แบบนี้พี่หนึ่งมั่นใจแล้ว อ่ะ ตรงกันแล้วล่ะ ไม่มีปัญหา ปิดฝาเลย ปิดฝาก็กดมันลงแน่นๆหน่อย แค่นั้นเองนะครับ แค่นี้ แล้วต่อมาถ้าเราขึ้นฟิล์มแบบนี้ แกนตัวนี้จะต้องหมุนตาม ดูนะ กดถ่าย วิธีขึ้นฟิล์ม ถ้ามือใหม่ๆจะใช้ตรงส่วนนี้นะครับของนิ้วโป้งเนี่ย สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ดันแบบนี้ จะได้ไม่หลุดเนาะถ้าสมมุติเราใช้ปลายนิ้วเนี่ย เวลาเราขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะหลุดแล้วก็ดีดกลับก็ได้เนาะ ถ้ามือใหม่ๆนะครับ อ่ะ ขึ้นฟิล์มไม่สุดประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยกลับมา เห็นไหมเอ่ย มันก็จะหมุนตามแสดงว่าฟิล์มเดิน อ่ะ ต่อมามา test นับฟิล์มไปเลยแล้วกัน นับฟิล์มตอนนี้อยู่ที่ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ตัวเลขเนี้ยจะมีถึง สามสิบหก นะครับ ถ้าเราใส่ฟิล์ม ยี่สิบสี่ อี เอ็กซ์ พี เราอาจจะถ่ายได้ประมาณ ยี่สิบสอง รูป หรือ ยี่สิบสี่ รูป แต่ถ้าเราใส่ฟิล์ม สามสิบหก อี เอ็กซ์ พี พอมันใกล้ถึง สามสิบหก แล้วเนี่ย อยู่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า เนี่ย ให้เราระวังเรื่องการขึ้นฟิล์มนะครับ อย่าไปฝืน ถ้าสมมุติเราขึ้นไปปุ๊บ แล้วมันติด แล้วเรามาดูตัวเลขว่า อ๋อ สามสิบห้า แล้ว แสดงว่าฟิล์มหมดนะครับ หรือ สามสิบหก แล้วแสดงว่าฟิล์มหมด อย่าไปฝืนนะ อ่ะ ข้อสังเกตนะ เพราะหลายคนลืมว่าฟิล์มใกล้หมดแล้ว แล้วไปฝืนขึ้น แล้วมันติดแล้วเราไป ดันมันแรงๆเนี้ย ตัวฟิล์มมันจะขาดนะครับ ในส่วนนี้นะ อืม ทีนี้สมมุติว่าถึง สามสิบหก แล้ว พี่เหน่งจะเอาฟิล์มออกทำยังไง พลิกด้านล่าง กดตรงนี้ลง หนึ่งที มันจะจมนะครับ จากนั้น ยกตัวนี้ขึ้นมา มันจะมีลูกศรอยู่เนาะ เราก็หมุนเลย หมุนตามเข็มนาฬิกา เห็นไหม ตัวฟิล์มก็จะค่อยๆกอกลับ หรือจะหมุนเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ อ่า เนี่ย ฟิล์มหลุดละ จากนั้นเราก็ เปิดฝา เอาฟิล์มออกมา ส่งไปล้างเรียบร้อย โอเค เรามาต่อกันจากนั้นนะครับ พอเราเอาฟิล์มออกมาแล้ว เรียบร้อยแล้ว ก็ปิดฝา จะสังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยัง มันยังจมอยู่นะ เราก็แค่ขึ้นฟิล์มอีกครั้งหนึ่งแล้วกดถ่าย มันก็จะดีดลงมานะครับ อืม แค่นี้เอง อืม โอเค อันนี้ก็คือในโหมด ใช้งานแบบ auto ทั้งหมด เนาะ เรามีหน้าที่แค่โฟกัสให้มันเข้าแล้วก็ขึ้นฟิล์มกดถ่าย แต่ทีนี้มาในโหมดของ ปรับ speed shutter เอง ทำยังไง เดี๋ยวพี่เหน่งจะขอไล่ speed shutter ก่อนเนาะ ตั้งแต่ shutter B shutter B มันก็จะเปิด แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยเรากดไว้ แต่รูรับแสงเนี่ยเราจะปรับไม่ได้นะ เพราะว่าตัวกล้องมันปรับรูรับแสงให้นะครับ ต่อมา speed แปด อืม ต่อมา สิบห้า เห็นไหมเอ่ย อืม ต่อมา สามสิบ รูรับแสงมันก็จะกว้างขึ้น ต่อมา หกสิบ อืม เห็นไหม รูรับแสงมันจะเป็นออโต้นะครับ ต่อมา หนึ่งสองห้า อืม อืม สองห้าศูนย์ อืม แล้วก็สุดท้ายที่ ห้าร้อย มองทันไหมเอ่ย อาจจะมองไม่ทันนะ อืม ห้าร้อย นะครับ ในส่วนนี้เนาะ ต่อมาเป็น self timer วิธีใช้งาน ขึ้นฟิล์ม ดันตัวนี้ขึ้นไปให้สุด ถึงตัว V แล้วก็กดถ่าย เห็นไหม ตัวลานมันก็จะค่อยๆไหลลงมา แล้วสังเกตที่ใบเบส อืม self timer ทำงานปกตินะครับ ก็คือโดยรวมแล้ว Hi-Matic สิบเอ็ด เป็นกล้องที่รูรับแสงกว้างสุดที่ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ปรับได้แค่ speed shutter เท่านั้น เราปรับรูรับแสงเองไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้น เขาทำมาให้ใช้ในโหมด auto ง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้ เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ตัวกล้องมันจัดการให้เราทั้งหมดแล้ว เราปรับ auto ใส่ฟิล์ม เรามีหน้าที่ขึ้นฟิล์มเสร็จ หมุนโฟกัส ให้มันเข้า แล้วก็ค่อยๆกดถ่าย แค่นี้เอง เนาะ อืม อย่าลืมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ เท่าไหร่ เราต้องปรับ ไอ เอส โอ ที่ส่วนนี้ด้วย สมมุติเราใส่ หนึ่งร้อย แล้วก็ตั้งมาที่ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย ก็จะถึงก่อน ห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ด้านหน้า อืม ตรงนี้มันก็จะเป็นรอยของกระจกอะนะ เป็นรอยตามอายุนะครับ ซึ่งพี่เหน่งล้างแล้วมันไม่ออกนะ อ่ะ ภายในอีกทีหนึ่ง เข็มมันก็จะมีบอกอยู่เนาะ เนี่ย แล้วก็มีอีกทริคนึง ถ้าสมมุติว่าเราอยากใช้ speed shutter เอง ถ้าสมมุติว่าตอนกลางวัน แดดแรงๆ ใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย พี่เหน่งก็จะตั้ง speed shutter ไว้ที่ หนึ่งต่อห้าร้อย ก็ได้เนาะ แล้วรูรับแสงของตัวกล้องมันก็จะจัดการของมันเองนะครับ แต่ถ้าเราอยากถ่ายตอนเย็นๆ มืดๆ แต่เราใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย เราอยากถ่ายตอนเย็น เรามาตั้ง speed ประมาณนี้ หนึ่งต่อหกสิบ หรือ หนึ่งต่อสามสิบ อยู่ประมาณนี้ รูรับแสงมันก็จะกว้างนะครับ แล้วก็ถ่ายตอนมืดๆได้ มันก็จะเป็นการค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ อืม กับกล้องตัวนี้ ซึ่งมันต่างจาก อ่า Hi-Matic เซเว่น เอส ซึ่ง เซเว่น เอส เนี่ยมันจะปรับได้ทั้ง Speed Shutter แล้วก็รูรับแสงเองได้เนาะ แต่ตัวนี้มันปรับรูรับแสงไม่ได้นะครับ ได้เปรียบแค่ รูรับแสงมันกว้างที่ หนึ่งจุดเจ็ด เท่านั้นเอง ตัว เจ็ด เอส มัน หนึ่งจุดแปด เนาะ อืม ยังไงก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้นานๆ พี่หนึ่งแนะนำให้ถอดถ่านออกนะ อย่าไปคาถ่านไว้นะครับ อืม ในส่วนนี้เนาะ เดี๋ยวภายในจะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งทีนะครับ พวกรอยนิ้วมือหรือว่ารอยอะไรพวกนี้นะ อืม พี่หนึ่งจะเช็ดออกให้ อ่า ในส่วนนี้ ส่วนที่เขียนว่าฟิล์มเนี่ย ถ้าสมมุติเราใส่ฟิล์มแล้วเราขึ้นฟิล์มไปเนี่ย มันจะมีแถบสีส้มๆ ไว้บอกเราอยู่ว่า เฮ้ย ตอนนี้เราขึ้นฟิล์มไปแล้วนะ สามารถกดถ่ายได้เลย โอเคเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ใส่ฟิล์มเหมือนเดิมเลย ถ้ายังไม่ถนัดให้วางกล้องลงแบบนี้ อืม วางกล้องลงแบบนี้ ดึงหางฟิล์ม เอามาใส่ที่ช่องขาวๆนะครับ ใส่เข้าไปเลย จากนั้นกดในส่วนนี้ก็ได้ ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย ขึ้นฟิล์มอีกทีนึงอะ กดถ่าย ต่อมาให้เช็คตรงไหนเอ่ย รูหนามเตย อ่ะ ถ้าตรงกันแล้ว ปิดฝา พอปิดฝาแล้วเนี่ย เห็นไหมเอ่ย จะเป็นสีส้มๆ ขึ้นฟิล์ม เห็นไหม กดถ่าย อืม เนี่ย มันก็จะค่อยๆส้มไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะบอกเราว่า เอ่อ ในกล้องตัวนี้มีฟิล์มอยู่นะ อย่างเงี้ย โอเคเนาะ กรอฟิล์ม ทำยังไง กดปุ่มนี้ลง แต่ทีนี้พี่หนึ่งจะเปิดฝาให้ดูกลไกภายในเวลากรอฟิล์ม แต่เวลาเราถ่ายจริงๆ อย่าเปิดฝากรอนะครับ อย่าเปิดฝาแล้วกรอฟิล์มแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น ภาพที่เราส่งไปล้างเนี่ย จะได้เป็นภาพสีขาวๆมา วิธีการกรอของกล้องฟิล์มจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย แล้วมันจะมีเสียงแก๊กก็คือฟิล์มหลุดแล้ว หรือถ้าอยากให้ชัวร์เลย แล้วก็หมุนไปเลย หมุนจนมันฟรี เพราะมันจะเข้าไปทั้งหมดเองนะครับ อืม แค่นี้ แถบสีส้มก็หายไป โอเคเนาะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งการใช้งานระบบของกล้อง แล้วก็การใส่ฟิล์ม การโหลดฟิล์ม แล้วก็การเอาฟิล์มออก อ่ะ ขึ้นฟิล์มมันก็จะเด้งขึ้นมา อืม แค่นี้เองนะครับ ลองเอาไปใช้งานดูเนาะ ตัวนี้มีฝาปิดมาให้แต่เดี๋ยวพี่หนึ่งจะ ใส่ฟิลเตอร์ไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ กันเป็นรอยนิ้วมือหรือเป็นรอยอะไรเงี้ย เวลาปิดฝาก็แค่บีบจับอย่างนี้ก็ได้ บีบแล้วก็วางลงนะครับ แค่นี้เอง มันก็จะอยู่ละ เนาะ อย่าลืมนะครับถ้ามือใหม่ๆเลย เรา ยังไม่ชำนาญพอเราก็ ไปที่ auto แค่นั้นเอง แล้วก็ปรับ ไอ เอส โอ ตามฟิล์มนะครับ แต่ถ้าอยากจะ เล่นที่ Speed Shutter เราก็ ค่อยๆฝึกมาเล่นพวกนี้เอาเนาะ อืม ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับ Minolta Hi Matic สิบเอ็ด ตัวนี้นะ